ดีภายตั้งแต่แฟนบัสกุลคนนะสวัสดีเบิร์สมองสวัสดีพี่น้องสวัสดียามเช้าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้าพี่น้องตะเวนก็ขึ้นเพียงผ้าแล้วครับยามเช้าอยู่พี่น้องเอ้ย เก็บบักพริกพี่น้องเก็บบักพริกอีกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ เก็บบักพริกคือเก่าพี่น้องเอ้ย ป๊าดแดงจะคืน
สบายดีพี่น้องเก็บหมกพริกน้ำกันเด้อ
ถ้าแม่ก็ฮักกับลูกพี่น้องเอ้ย
บ่ทันได้หั่นได้แห้งปานใดดอกแห้ง
ยังบ่ทันได้หานในแฮงหักเฮ็ดเวียกพี่น้อง
ทันได้หั่นปานใด
อืมเก็บบักพริกทำกันพี่น้องเอ้ย
ให้เก็บหมกพริกเขาสั่งก็เลยเก็บ
กิโลละ หกพัน กีบพี่น้องเอ้ยยี่สิบบาทยี่สิบบาท <laughs> เก็บให้เก็บให้พี่เฮาพี่น้อง
เริ่มมา
เก็บน้องสละเราเตรียมตัวไปโรงเรียนพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ก็ถ้าพอไม่เก็บซอยได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ
ฮึบอ้าว
ไปโรงเรียนคือกันเลยนะ
พี่น้อยก็ไปโรงเรียนคือกันแหละพี่น้อง
ให้นี่บริสุทธิ์ลายให้ลุงเนาะ
ใจ
บรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ยอันนั้นก็งัวก็ปล่อยปล่อยไปตามภาษามันพี่น้องงัวก็ได้
นะ พอมันทุกได้
ให้ลุงอยู่ว่าสุกลายกว่าให้เพิ่มอีกเดียวผม
ตัวนี้น้องสาวเอาพี่น้องน้องสาวเอ้ยน้องสาวพี่น้อง
นี่ก็มือเดียวใช่ไหม
ตายอยู่ได้หละเก็บบ่ พยานมัน
โอ้ยหาเก็บมื้อนี้ตื่นมามันก็เริ่มเรื่องแล้วพ่อเอ้ย
ว่าต้องลายดีหรอ
น้องสลารับไปโรงเรียนแล้วพี่น้องพูนขับรถตึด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 มาแล้ว
เนื้อทงยังไงพาท้าเขาเนื้อทงน่ะ
เจ้าก็เอายับมาทั้งสี่ดีกว่า ยับเข้าบอลกลางดีกว่า
จะว่าอยู่บนคูผู้
เออ
ไปแล้วเพิ่ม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 แล้วพี่น้องพูน เดี๋ยวเก็บคลิกก่อนพี่น้องเอ้ยคาตะกล้องก็บ่ได้เอาลงมานำ พอชวนหากระหดแล้วแล้วก็ บ่ได้เอาคาตะกล้องมานำพี่น้องเอ้ย เก็บก่อนพี่น้องเฮาสิใส่สองทางคือเก่าเนาะ ทางหนึ่งอ่าบักพริกเสียทางหนึ่งบักพริกดีพี่น้อง อันนี้มันจะเสียนี่ เฮาก็สิใส่อีกทางหนึ่ง ส่วนมันดีแบบนี้เฮาก็ใส่อีกทางหนึ่งพี่น้อง โอ้ย หมากซำนี้ถือว่าเก็บได้เลยพี่น้องนี่ มันแบบมันเหลืองแน่นะ เฮาบ่มไว้มือสองมือมันก็มันก็เหลืองค่ะ และมันก็ได้น้ำหนักดีพี่น้อง
ตายอีกมันก็เก็บไว้นะแต่ไม่ต้องเอาเบิด
เอาเบิดตัวเร็วก็เธอในขายก็ขายเบิดแล้ววะ ส่งน้ำค้าจากสิบโลบ่ มื้ออื่นนะไปบุญในมื้ออื่นน่ะได้ บุญแม่นบ่พี่น้องมื้ออื่น บุญบ้านน้องสละไปโรงเรียนนั่นแหละ แดงคักก็เลี้ยงพริกก็ได้ ลมพัดวีวียามเช้าพี่น้องเอ้ยอากาศเย็นเย็นพี่น้องยามเช้า บรรยากาศก็ยังหนาวอยู่พี่น้อง แดงงามมาดิพี่น้องพริกเขาก็ได้ เพิ่นน่ะปลูกให้โครงการเขาเอาไปส่งเองพี่น้อง กิโลละ เจ็ดพัน กีบพี่น้องเอ้ยก็เลยเชเอื้อนเชเอื้อยขายให้ คุณเจ้เพิ่นอยู่เนาะ ก็สิส่งโครงการเขานำพี่น้องขายให้เจ้นำพี่น้องเอ้ย เอาทั้งสองทางเนาะ เดี๋ยวโอ้ยปลูกพริกส่งโครงการเพิ่นสิบ่ได้ส่งโครงการพี่น้อง ส่งเขานำแน่เนาะพี่น้องเนาะ ชวนพริกยามเช้าพี่น้องเอ้ยลมพัดแบบพัดมาหั้นนะ ลมก็ยังบ่ทันอันน่ะอยู่เนาะบรรยากาศก็ยังหนาวอยู่ยามเช้าพี่น้อง ยามสวยก็ลมคือกันนั่นแหละ เบิ่งน้องนางหาเก็บพี่น้อง
ดูทำไม
ดู
ไม่เคยเห็นมันยัง
พริกข้าวก็งามงามพี่น้องเอ้ย
ตรง
หน่วยบักใหญ่บักใหญ่
มือนี่เก็บมันแดง
เก็บเอาเบิดเลยได้อันนี้ก็ได้
ให้ก็เก็บเก็บเก็บได้สามมือ เออ
แม่นติสามมื้อวันเสาร์อาทิตย์เนาะ หาเก็บวันเสาร์บ่
เก็บมัน มันเสาร์หรือวันอาทิตย์ กลางคืนวันเสาร์
ฉันไป วันเสาร์บ่ โอ้ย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 
หรือวันศุกร์วันศุกร์แหละบักเตี่ยมาเออวันศุกร์นั่นแหละ
ฉันไปเบิ่งแต่บอลมื้อแรกนะวันหยังฉันบ่รู้
วันศุกร์ก็แหละบักเตี่ยมาแล้วมันไปแย่
เออวันศุกร์กันแหละวันศุกร์กันแล้ว
แย่ขี้ให้มันแย่หมูแดงมัน
วันศุกร์กันแล้ววันวันศุกร์เขาบ่ได้เตะวันเสาร์วันอาทิตย์เขาก็บ่ได้เตะวันศุกร์
กลางคืนวันศุกร์
อืม
มันก็ได้สามสี่มื้อนี่เฮ้ยมันก็สุกซ้ำนี่แหละ
เสาร์อาทิตย์จันทร์คารปรุดนี่หามือหามือนี่ งามเด้พี่น้อง
มดกัดมดกัด
อันนี้มานี่มันคือน้อยแท้วะ ถ่ายไปถ่ายมาพื้นที่เต็มพี่น้องเอ้ย ลบบางส่วนออกพี่น้อง อุ้ยบักพริกนะ
กินข้าวบ่ยัง
ไม่รู้ จักจั่นก็ยังบ่ทันฮ้อง <laughs> ยามเช้าๆแบบนี้ไปติดโอ้ตาดีดอกจั่งเห็น ใส่แว่นตาเอา
นี่เมื่อคืนมันห้องดอนนี่ กับต้นน้ำพิมานนี่
โอ้ยตัวนั้นพี่มาเพิ่นสิไปเห็นอยู่กับเบิ่งสูงหนึ่ง
มันก็ห้องต่ำๆหนึ่งแม่ มันบ่ได้นอนสูงดอกแค่นอนแถวปลายไม้ซื่อๆ
นั่นแกไปไหม <laughs> อันนั้นไม่สูง
ไม่สูง
อันนั้นต่ำสุดแล้ว
Yes
มักพริกนะดกดกพี่น้องเอ้ยนี่ซูมให้เบิ่ง
แต่ว่ายังบ่ทันละสุก แค่นั้น มาพริกว่าเปิดดอกสุกคุง เราเก็บขายอยู่คุมื้อเราก็ได้ อืม
ยังหลายได้ของเรา สิบไร่คือจังว่า สิบไร่แม่ เออของเรานี่แค่สองไร่หนึ่ง สิบไร่จักปลูกจักพันจ้ะวะ สองพันพู้นของเราไปสั่งแค่เจ็ดแปดร้อยเอง เจ็ดแปดร้อยสิให้มันหลายส่ำของเขามันก็บ่หลายแล้ว
ใบใหญ่ใจเฮ็ดยังมาซะ
<laughs>
เหาะมาบ่ ไปหาเงี้ยงตะกะแตน
ตั๊กแตนหลายบ่
แตนเขา บ่มีน้อย
จักมื้อสิกองตั้งพี่น้องนี่ต้นนี่แหละต้นไม้ต้นนี่แหละพี่น้องสิขึ้นเทิงพู้น สิกองเอายางมันพี่น้อง ยางไร่มาเฮ็ดตั้งแล้วก็พันขี้ยางก็ถ้าพอพันไว้จักต้นใดจักออกหลายหรือบ่บ่ได้ไปเบิ่งซ้ำ
บ่
บ่ออกซ้ำ
คุณแม่บอกว่ามันบ่ออก
ต้นมันอ่อนอ่อนติจั่งสิออกป๊าดลูกใหญ่อีหลี
มักง่ายขนาด ได้แบบนี้จัก
ได้แบบนี้จักทุกหน่วยกะ
<coughs> สาวโล
โอ้
พูนทางขึ้น
แต่ถ้าพอคือนั่นลงมาแท้
แถว
พี่น้องเบิ่งลายมือสะอวยนะมันตัดเด้อพี่น้องเอ้ย
แถวกลาง
ไผฮู้นี่ก็บอกแน่เนาะว่ามันเป็นหยังมันจั่งตัดแนวนี้เนาะหมายถึงอิหยังเนาะ ลายมือคนจนเบิ่งเอาพี่น้อง
จนก็ไม่ได้ขอข้าวใครกินก็พอแล้ว
นี่อันลายมือตัดแนวนี้น่ะเขาว่าลายมือบ่มีอิหยังเขาว่าพี่น้อง เบิ่งช่วยกันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
มื้ออื่น
พี่น้องป๊าดโตพี่น้องเอ้ย เก็บแต่เช้านี่พี่น้องฮักกันแล้วพี่น้อง
เออมันก็งามเบิดบ่มัน
บ่ได้อันมักเสียเด้
เอาเลยจำยังไง
อันนี้บ่ได้เสียที่ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวเสียบ่
เอาเอาเลยนะจำ มันต้องเอาเลยจำ
มักพริกข้าวนางงามเด้อพี่น้อง ได้สองกระสอบพี่น้องพี่ ได้สองกระสอบพี่น้องป๊าด เจ็บจนเมื่อยพี่น้องเอ้ยแต่แต่สวยๆเลยพี่น้อง จนน้องสลาฮะก็มาแต่โรงเรียนพี่น้องเอ้ย พาหอบพาหอบซะก่อนอืม มุนซะก่อนจะกเลาะพี่น้อง มักพริกเขาก็งามงามพี่น้อง น้องสลาก็มาแต่โรงเรียนพี่น้องพี่น้องเอ้ยตอนนี้ประมาณสิบสองโมง นี่ หลายเลขพริกเฮา อู้พริกเฮานี่นะพี่น้องซองกระสอบ ก็อีกซองคู่บ่ แมงจิกจันพี่น้อง
จันตัวแม่
ตัวเมีย
อีแม่จุดแยง
ไอ้ปิดปีแมงกระจักกระจันตัวเมียพี่น้องกินข้าวพี่น้อง
ช่างเราก็เลยจุ ช่างไก่เขา ช่างมันหมดเลยจุให้มาเขาโลดเนาะ
อ้วนนี่นี่กูได้อ้วนนี่ ทั้งใหญ่ทั้งยาวพี่น้อง ไอ้สิไปแก้ส่งอย่างในนี้
เอาอัน มาคลิกนะออกไปใส่รถนะลูก
พี่น้องนี่นี่สามหน่วยพี่น้องเอ้ย สามผัวเมียเออ
ว้าวนะคู่คู่
โอเคนะพี่น้องเนาะคลิปนี้กับ ขอจบไว้เท่านี้พี่น้องเอ้ยคลิปหน้าจะเป็นคลิปในรอติดตามด้วยพี่น้อง เก็บไปทิ้งฮักก็ได้พี่น้องเอ้ยเหี่ยวพุ่นตัวนี้เหี่ยวนี่ถือไพ่แม่เผาพี่น้องมันก็เลยเหี่ยว
พอแกไปพอมาพริก
โอเคนะคลิปนี้กาฝากไว้เท่านี้พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องสาวพะมวลเด้อพี่น้องเพื่อจะได้ทำคลิปต่อๆไปนะพี่น้องเนี่ยคลิปหน้าสิเป็นคลิปในรอติดตามพี่น้องวันที่สเวยสี่พา พ่อพี่น้องไปเบิ่งนางงามฮับฟ้อนพี่น้องเอ้ย
ตลอดไปช่วยอยู่
มื้ออื่นเป็นมื้ออ่าเปิดงานพี่น้องงานเฉลิมฉลองอ่า ดอนสวรรค์เนาะ จังได้ก็เห็นนางฟ้อนเยอะตึงตึงตึงเยอะตึงตึงเยอะตึงตึงตึงเยอะตึงตึงเยอะตึงตึงตึงเยอะตึงตึงเย้ ตามนั้นแหละพี่น้อง โอเคนะคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายสวัสดี